ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็สิทธิ์สมบูรณ์กลับบ้านอีกหนึ่งคันครับสำหรับรถแห่ภูสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับผม
ครับ อาจารย์สันเจ้าของรถแห่
ครับ
มาจอดหนึ่งอาทิตย์ครับได้กลับไปเต็มรถเลยใช่ไหมอาจารย์สัน
ใช่ครับ
ทำไมได้ใส่ฮอร์นเยอะขนาดนี้อาจารย์สันครับ
ใจรักครับใจรักครับ
ใจรักโอ้โหครับฮอร์นแกเปิดแบบหน้ารถตรงนี้ครับอยู่ไม่ได้เลยครับสำหรับรถแห่อาจารย์สันคันนี้ก็ถือว่าเต็มทั้งระบบไม่ว่าเป็นเบสกลางแหลมกลางหกทางกลางข้าง
ใช่ครับ ครับ
เบสหมุนหน้าหมุนหลัง
ใช่ครับผม
มาครบบทสำหรับอาจารย์สันอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันครับที่แนะนำเลยสำหรับจังหวัดสุรินทร์ครับผมครับถือว่ามาเต็มเป็นหนึ่งคันครับไม่ว่าเป็นทางด้านฮอร์นของเราใช่ไหมครับนี่ครับฮอร์นสาร6ดอกครับเป็นฮอร์นแต่ง6ดอกเลยนะครับสำหรับคันนี้ตอนแรก ผมว่าจะใส่ในตู้ครับแกไม่ยอมครับแกได้เยอะครับอยากได้6 <laughs> ตามกินใส่บนตู้4ตัวครับแกว่าไม่พอครับแต่ต้องการ6แต่ใส่อย่างนี้มันก็มีข้อเสียครับเห็นไหมครับเนี่ยมันจะบังพวกตระกูลพวกเสียงแหลมพวก mid high ครับผมครับนี่จะกลับบ้านให้แกแก้เพื่อหลบพวกเสียงแหลมพวก mid high ก่อนเพราะว่าเห็นไหมครับมันบังเสียงแหลมเสียงอะไรปุ๊บทำให้เสียงแหลมมันไปไม่ทันฮอร์นครับเพราะว่าฮอร์นตรงนี้โอ้บอกเลยว่าแรงมากครับผมขณะนี้เราเปิดแบบไม่เร่งครับเปิดแบบปกติทั่วไปแต่ถ้างานมาทะเราได้จิกจริงสามารถเร่งที่คอร์สเร่งที่ power ได้ครับผมครับป่าผมจะพาไปชมทางด้านข้างก่อนครับไปดู power กันครับผมครับคันนี้ก็จะมีกลางยื่นครับแล้วก็ตู้หมุนครับเวลาจอดเล่นครับถือว่าครบจบในคันเดียวหนึ่งคันสำหรับภูสิทธิ์ครับผมครับทำไมต้องมีกลางยื่นหลายคนสงสัยว่าทำไมหมุนในตู้หลังพอไหมถ้าเราชอบความละเอียดครับผมแนะนำเลยมีตู้ข้างตัวนี้ยังไงก็พอแน่นอนครับถ้าแล้วมีเป็นยังไงครับหมุนตู้มามีแต่ตรงนี้ครับมีแต่เบสครับการฟังมันไม่ละเอียดครับฟังไม่ละมุนเสียงคนอาจจะไม่ชัดไม่หนาพอครับแต่ที่ผมใส่ดูข้างเพื่อเพิ่มความละเอียดครับผมนะครับตัวนี้ก็สามารถครับเห็นไหมยื่นออกมาได้ครับยื่นออกมาได้ครับ นี่ครับ คันนี้ก็จัดไป5ใบครับตู้ยื่นครับ สำหรับงานเวทีโดยเฉพาะสำหรับคันนี้ครับผมตัวนี้ก็หมุนได้นะครับผมหมุนได้1จุดเหมือนกันครับตู้หลังครับก็สามารถหมุนได้อีกเหมือนกันครับผมครับนี่ครับหลังก็หมุนได้
ถ้าดอกสละสันจบออกพูดดอก
โอ้โหครับเอาแบบผมฟังไม่รู้เรื่องเลยภาษาสันครับตู้หมุนภาษาเขมรว่าไงอาจารย์สัน
ตูวิล
ตู้วินโอ้ตู้ยืดเหรอก็เรียกว่าอะไร
ตูยืนเหมือนกันครับ
ตู้ยืดเหมือนกันโอ้ อันนี้ก็เบสหลัง12ดอกก็เป็นกลาง6ทางก็จะมีฮอร์นอีก2ตัวครับอยู่ข้างในนะครับผมฮอร์นอีก2ตัวเราติดตั้งอยู่ในตู้ครับผมครับเพื่อความสวยงามครับผมครับนะครับฝั่งนี้ครับที่เราติดตั้งในตู้ครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยเสียงฮอร์นที่อยู่ในตู้มันจะไม่พวกมันจะไม่บังแหลมบังกลางแล้วอย่างมันอยู่อิสระของมันครับนี่ตัวนี้ก็เป็นแบบที่เราติดตั้งในตู้แต่ของอาจารย์สันต้องการเยอะ
เก็บเอาเบอร์อัพเพลงมากัน
ต้องวางหน้าตู้แต่ข้อเสียคือบังพวกแหลมพวกอะไรเยอะครับมันมีข้อดีและข้อเสียต่างกันครับผมครับ
มาเพลง
ตู้หมุนจากสันตัวนี้ก็หมุนจะประมาณนี้เวทีเปิดปีกขึ้น2ข้างตู้ยื่นตู้หมุนหน้าครบเบ็ดเสร็จในที่เดียวทีนี้ผมจะพาไปดู ทีเด็ดคันนี้ครับผม power ไปชมกันครับผม power ครับเต็มรถครับผม A Pro 9.2 ครับ 9 แท่นครับขับเบสฝั่งละ2ละ2ครับผมครับ 9.4 ครับเสียงกลาง 6.4 ครับพวกตระกูลเสียงแหลมตู้ข้างครับผมครับอันนี้ยังว่าเยอะครับ คอยดูรถแห่เอกซาวครับประมาณ20กว่าแท่นครับ สำหรับรถแห่เอกซาว <laughs> จะสาธิตว่าเยอะนะ
ครับ
ของเอกซาวเยอะกว่านี้
ครับผม
ของเอกซาวเยอะกว่านี้สำหรับ power เพราะว่าของเอกซาวขับข้างละดอก
ครับ
power ข้างละดอกคิดดูว่าเยอะขนาดไหน power 20กว่าแท่น
ครับผม
ที่เราโมมาใส่รถแห่เดี๋ยวปีอีก2ปีหรือ3ปีสั่งก็ต้องมาขับข้างดอกผมแหละเพื่อความแรงความมันคอร์สก็มิกก็เป็น X32 ครับนี่คอร์สก็เป็นพันผสมครับเพราะว่าชุดนี้จะสั่งก็ใช้หลายปีครับเพราะคอร์สก็เป็นมานี่ครับฝั่งนึงก็มานี่ครับหนึ่งฝั่งนู้นครับผมฝั่งนู้นก็มานี่หนึ่งตัวครับเราใช้เอกซาวหนึ่งตัวครับควบคุมเสียงด้านหน้าครับผมว่าตู้หลายที่ตู้หลายทางมันก็ต้องมีคอร์สหลายตัวครับมีคอร์สหลายตัวก็ดีคืออะไรมีระบบหลายทางก็ดีไงครับคืออุปกรณ์ที่เราใช้ครับมันจะพังยากครับสามารถใช้งานได้ทนได้หลายปีครับผมครับตู้โหลดก็ใช้3ตู้ครับ ไม่พอนะครับ3ตู้นะครับผมได้ต่อเพิ่มอีก2ปลั๊ก power เพราะว่าคันนี้ใช้ระบบทั้งหมด17แท่นครับผมครับปลั๊ก power เรามีแค่5อันเท่านั้นครับผมครับโอเคประมาณนี้สำหรับรถแห่ภูสิทธิ์ครับทดสอบขอเสียงครับผม